สวัสดีครับครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับประสบการณ์ที่ผมมีว่าในแต่ละมื้อนะครับ ผมเฮ็ดอหย่างแหน่แล้ว เอ ไอ ชอบอะไรบ้าง การที่เฮาสิเฮ็ด Reels เด้อพี่น้อง หรือว่าทำ Reels ให้มีรายได้จาก Facebook แพลตฟอร์ม Facebook Facebook นะเนาะพี่น้องเนาะว่าผิดว่าถูกก็เฮาบ่ตัดต่อนะเฮาเฮ็ดเป็น Reels ไปเลยนะพี่น้อง ก็คือนะครับเราต้องรู้ใจ เอ ไอ ซะก่อน ข้อที่หนึ่ง นะครับรู้ใจ เอ ไอ เขาต้องการอะไร ฟังกฎ partner นะครับ หลังบ้าน partner ว่าจั่งใดคุณผิดคุณถูกจั่งซี้เฮาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ เพิ่นติติงที่ว่าเขาติดแดงติดเหลืองนะครับ หลังบ้านจะมีบอกพี่น้อง ข้อที่สองนะครับผมลงคลิป Reels นะครับอย่างต่ำกับมื้อละสองถึงสามคลิป นะครับผม แล้วก็ข้อที่สามผมจะลงคลิปยาวนะครับสามนาที ห้านาทีหรือว่าแปดนาทีจังซี่นะพี่น้อง แล้วแต่มื้อนะครับ บางมื้อบ่ว่างไลฟ์สดก็ ลงเป็นคลิปยาวเอานะครับ เพื่อที่จะได้ให้มัน มีเวลาในการเข้าถึง แต่ว่าในช่วงเวลาคนเบิ่งเนี่ยคนเข้ามาดูเราจังซี่พี่น้องเราก็ต้องมีความรู้ดีๆให้เพิ่นแน่นะครับผู้ลางคนผมไปเห็นยอดวิวขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะ เป็นเน็ตไอดอลนะครับผมยายไอนะครับ เพิ่นก็เออเป็นเน็ตไอดอลนะครับเพิ่นจะ เขาได้ว่าเพิ่นเติบโตมาจากแพลตฟอร์มหนึ่งนะพี่น้อง นะครับแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วก็จะมาเติบโตในแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ อ่าแล้วก็เฮ็ด Reels จังซี่นะครับผมซึ่งผมบ่แน่ใจนะครับ ตรงนี้คือบ่แน่ใจว่า อ่า Reels เนี่ยเขาบ่ บ่สนับสนุนแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่า เพราะว่าคุณเป็นเขาหยังก็เป็นดาวเด่นในหั้นนะแหม ผมเดาเนี่ยผมคาดเดานะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมไปเบิ่งของเพิ่นน่ะพี่น้อง คลิปล้านวิวก็มี คลิปแสนวิวล้านวิวก็มีนะครับ แต่เป็นล้านเนี่ยมีหลายคลิปนะครับผม นะครับของยายไอเนาะบอกถึงยายไอขออนุญาตยายไอเว้าเด้อผมก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่ามันก็คลายเครียดนะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ข้อที่สองเพิ่นว่ามาให้เว้าในเรื่องของบุคคลที่สามหรือว่าแพลตฟอร์มอื่น เพิ่นบ่มักแพลตฟอร์มอื่นเลยนะครับเพราะว่า อ่า Facebook น่ะพี่น้อง Reels นะมันกฎชุมชนหลายนะครับการที่เฮาสิไปเว้าแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยเขาอาจจะมาฟ้องร้องได้ว่าแพลตฟอร์มนั้นดีแพลตฟอร์มนี้มีดีจังซี่นะครับผม Facebook ถือว่ากฎหมายเนี่ยระดับหนึ่งเลยนะครับผมในการที่สิ เอ่อ เว้าอีหยังก็แล้วแต่นะครับ สามารถเป็นทางกฎหมายได้เลย เวลาเขากรอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างจะเป็น อยู่ในช่วงกฎอ่าเขาเรียกว่า กฎหมายนะครับ จะอยู่ในกรอบขอบเขตของกฎหมาย หรือว่ากฎชุมชน เรียกว่ากฎหมายนะพี่น้องนะครับ เป็นอย่างเวลาเขาโพสต์ประจานกันหรือว่าด่ากันจังซั่นสิ นะครับเขาเรียกว่าการหมิ่นประมาททางโซเชียลนะครับ การหมิ่นประมาทเนี่ยเฮ็ดให้เกิดความเสียหายนะครับ ต่อชื่อเสียงนะครับผมอันนี้ก็คือมีการฟ้องร้องในลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ เบิ่งข้อกฎหมายไปนำ นะครับบ่แม่นเฮาเฮ็ดอย่างเดียวนะพี่น้องบางทีเอ่อเว้าเฮาก็ยังยังเลี่ยงเว้าแหม เออเฮาบ่สามารถเว้า อันอันชื่อจริงเขาได้จังซี่พี่น้องนะครับมันจะเป็นการพาดพิง นะครับผมเลี่ยงการพาดพิงบางคนเอาคลิปของเฮาไปตัดต่อจังซี่ นะครับ อันนั้นก็ถือว่าผิด หรือว่าเอารูปเราไปโดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้ก็ถือว่าผิด นะครับผม อันนี้ครับผมก็จะมาเว้าแค่สองสามข้อนี้นะครับว่าแต่ละมื้อเพิ่นเป็นหยังแน่นะครับผมแล้วก็ อะไรที่ เอ ไอ ไม่ชอบ นะครับ แล้วก็ ที่เว้าถึงยายไอ้ก็คือยกประเด็นมาผมเห็นเพิ่น บ่ทันได้มีการสร้างรายได้แหมพี่น้อง แม้กระทั่งดาวก็ยังไม่เปิดการตั้งค่า ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยเกิดจากอีหยังหรือว่า อ่า Facebook เองเนี่ย Reels นี่ครับ อาจจะไม่ชอบอ่าการเติบโตจากแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่าหรือว่าหลังบ้านเฮาบ่รู้ อ่าบ่รู้คือกันว่าติดหยังบ่ติดระบบ partner หรือเปล่าจังซี่นะครับเพราะว่าเฮาต้องไปไล่ลบด้วยพี่น้อง ไล่ลบอัน คลิปเฮาต่างๆเก่าๆแน่ที่ว่าเฮาเห็นมันแบบความทรงจำขึ้นมานะครับผมขึ้นมาอันใดที่มันเป็น เกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับเฮาต้องลบนะพี่น้อง มันก็ค่อนข้างยากผมก็บอกบ่ได้เนาะอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่ ยังบ่ชัดเจนนะพี่น้องอันก็เว้าสู่กันฟังว่าต่อให้มียอดหลาย ก็บ่แม่นสิผ่านง่าย นะครับแล้ว กรณีที่ยอดร้อย ยอดหลักร้อยหลักหยัง หมู่เจ้าผ่านน่ะถือว่าเป็นความโชคดี เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านเด้อตั้งใจแล้วก็สู้ต่อไปพี่น้องอันนี้เป็นก้าวแรกนะครับเขายังมีอีกหลายก้าว ให้คอยเฮ็ดไปอย่าไปกดดันแต่ของอย่ากดดันตัวเองนะครับผม กดดันตัวเองมันเมื่อยพี่น้องนะครับ แต่เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วอืมไหนจะปัญหานู่นนี่นั่นเฮาก็รุมเร้ามาแฮงแล้ว เฮาสิมาเฮ็ดคลิปเฮากดดันเฮาเจ้าของกะมันก็ยากนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นคลิปยาวหนาที่นะครับอันไหนที่มันเป็นความรู้เฮาก็แชร์ให้หมู่กันได้รับรู้นะพี่น้องอืมบอกสู่กันฟังพอได้มีรายได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามบ่เป็นหยังนะครับเฮาเว้าจังซี่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นระบบอยู่แล้วเนาะ อันใดที่มีประโยชน์ก็ บอกต่อเพื่อนๆนะครับ คลิปใดที่มันดีก็ดันให้แน่ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ นี่ก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ สู้ๆเด้อปังๆเด้อ บ๊ายบาย